Oh.
คุกกี้ขี้มือพ่อลูกค่ะ
T'as vachement envie qu'elle arrête, ça c'est drôle. Arrête, continue. Arrête.
On va pas avoir le temps pour faire le cookie. Tape comme ça, tape, tape, tape comme ça. Mais sinon tu tourne, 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 tourne. On va faire autant de cookies comme ça.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้6 โมงเย็นค่ะ6 โมงเย็นเหมือน 2-3 ทุ่มบ้านเราเลยค่ะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะมืดไวมากเลย แต่พอหน้าร้อนเนี่ย3 ทุ่มก็ยังสว่างจ้าเลย ก็ถึงเวลาทำกับข้าวเย็นแล้วเนาะวันนี้แม่นึ่งข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็จะทำแกงหน่อไม้ ไม่ได้ทำนานแล้วแกงหน่อไม้ แล้วก็
C'est les cookies.
พ่อลูกเขาก็ทำคุกกี้กันค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นเลยค่ะว่าเขาทำอะไรกันบ้างกำลังชุลมุนเลยค่ะ
Pour le dessert, ce sera les cookies. สวัสดีค่ะวันนี้เราจะทำคุกกี้ค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ย
Papa, il n'y a pas que papa, il y a Agnada aussi.
Et moi.
Et puis Emma.
Et papa,
Ok.
Mais il n'y a pas maman.
Bah non, parce que maman, elle fait à manger derrière, t'as vu?
Ouais.
Nous, on fait le dessert et puis maman, elle fait à manger.
Elle fait le souper.
Maintenant, on met ça là-dedans.
Ouais, ok. Et après, on doit faire fondre.
Non. On doit brasser avec les mains.
Ah, je peux essayer.
Tu fais, vas-y. Il faut mettre de la force. Il faut que le beurre il se ramollit dans le sucre.
C'est rigolo à faire. C'est amusant de faire des cookies. J'en ai plein les mains.
โอ้โห สนุกเลยเหรออัญญา
On dirait de la boue là.
โอ้
J'en ai plein.
อย่าหกนะอัญญา
Non.
เอ็มมาถ้ามือเปียกติดแป้งมันเหนียวเลยนะลูก
มาจะจุนนี้
อันนี้แม่กำลัง
Essayer avec Agneta.
ทำแกงหน่อไม้ค่ะ
Tourne comme ça. On dirait de l'œuf.
Je dois enlever ça de là. Qu'elle m'a mis un petit touche.
Il y aura des cookies pour demain matin, des cookies pour le dessert, ok?
เหนื่อยไม่ช่วยหม่าม้าแล้ว ยาไม่ช่วยหม่าม้าแล้ว เมื่อกี้บุญตัวเองบอกว่าเหนื่อยอ่ะ
ทำได้
ทำไม่ได้
มาทำได้
มาม่าเหนื่อยเหมือนกันมาม่ายังทำเลยอัญญาดาเหนื่อยอัญญาไม่ทำ
อาทิตย์
ดู มาจะทำกับข้าวถ้ามาม่าเหนื่อยอัญญาดาได้กินไหมล่ะ เอาใส่ขยะให้หน่อยนะ ใส่ขยะให้หน่อยข้าวเหนียวสุกแล้วค่ะ
Et à la pêche à
แม่นึ่งกับหม้อ ก้นเล็กเนี่ยค่ะ รูเขาจะเล็กอะค่ะซึงแบบเนี้ยก็แบบนี้สะดวกกว่าเพราะว่าหวดบ้านเรานี่หม้อซึงมันไม่สามารถใช้กับเตาแบบนี้ได้ หวด บ้านแม่ก็เลยไม่ได้ใช้เลยค่ะ อันนี้ได้กระติบข้าวมาใหม่ค่ะกระติบข้าวแม่เอามาให้ แม่ฝากมาให้ค่ะ
On va regarder tout livre bien.
กระติบข้าวที่บ้านนั่นแหละค่ะไม่ใช่ของใหม่หรอก
Allez, ferme. C'est bon, tu peux fermer. Tu donneras un bout de serviette,
เกิดสงครามขี้มือขึ้นค่ะ พอ
1, 1, 2, 3.
อันยังไม่ตั้งใจไงไอ้วันนี้ไงบีบเล่นเละหมดเลย
Non, tu fais pas, Anya, non, je veux pas que tu fasses. Tu fais n'importe quoi. On t'a montré comment faire et comment tu fais, tu fais comme ça.
ทำใจเย็นๆใจเย็นๆ
Non, elle réfléchit pas quand elle fait. On lui a donné. Elle prend, elle fait comme ça. C'est pas comme ça, Agnada, qu'on fait. Regarde.
ดู
Papa, regarde Anya, Emma, comme elle fait. Regarde, elle fait les choses calmement. Tac.
Ah, c'est collant. C'est collant. Et amusant.
On réessaye, Agnada. Je te donne un petit peu, d'accord? Tiens, tu prends dans la main, tu tournes comme ça. Voilà.
โอเค
Madame.
ต้องโดนดุก่อนไงถึงจะตั้งใจไง ตัวเองไปขยำบีบเล่นเป็น ดินน้ำมันเลยเมื่อกี้
Pour rajouter un peu de la pâte.
Madame,
หมุนหมุนใจเย็นๆหมุนไม่บีบนะ โอ้ยถูกต้องค่ะถูกต้อง
C'est toi le chef de cuisinier. Il y aura Super gros. Ah non, pas.
อันนี้เป็นเครื่อง ของ
Oui, tu peux mettre la main là, main là.
แกงหน่อไม้เนาะ
Non, non, pas là, pas là, pas là.
มีกระชายค่ะ กระชายทุบ หอมแดงทุบ
Stop, c'est bon.
พริกแม่ใส่ หั่นครึ่ง
Ah là,
เม็ดหนึ่งแล้วก็ไม่หั่นเม็ด หนึ่งค่ะ
ça va ça?
Oui, oui.
พี่เอมม่าเขากินด้วยกลัวจะเผ็ดเกินไป อันนี้แม่ก็ใส่ไว้บี้อะค่ะ แล้วก็มีกระเทียม ใบมะกรูด
Faudra tout vider, tout, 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 tout.
ตะไคร้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แกงง่ายๆเนาะ นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไปหน่อยค่ะ
Il y aura deux cookies.
Allez, allez, là.
แม่ใช้น้ำยะนางสดอะค่ะ ซื้อใบสดมาแล้วก็ปั่นใส่กับข้าวมา ก็คือข้าว
75 minutes, c'est ça?
สารแช่ น้ำอะค่ะ แล้วก็ปั่น
Oh
ใส่ถุงก็แช่แข็งอะค่ะ
j'ai la tête qui...
พอจะใช้ก็เอามาละลายแบบเนี้ย แม่เคยซื้อแบบน้ำยะนางกระป๋องมามันมีกลิ่นยังไงไม่รู้ค่ะ ไม่ค่อยชอบกลิ่นของมัน แบบสดอย่างเงี้ยมันรสชาติดีกว่าเนาะ ประมาณนี้แม่ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ
Arrête.
ใส่ผงชูรสลงไปนิดหน่อยค่ะ
Papa, papa, on joue à un jeu où on peut regarder les cookies.
แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ
Tu vois, là, le jeu de tape-main, là. Papa, ce jeu-là.
อันนี้เป็น ใบแมงลักที่
C'est tout, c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 'est tout.
แม่ แช่ แข็งไว้เนาะ จากหน้าร้อนที่ปลูกเองค่ะ
C'est bon, eh, eh.
ลองชิมก็ไม่ต่างจากใบสดเลยค่ะ แกงหน่อไม้เสร็จแล้วค่ะ
Des artistes des cookies. Maman, je sais grâce à Agneta si je casse la caméra. Parce qu'elle s'occupe le tournage. Il a dit arrête Anya. Anya.
Oui, t'as vachement envie qu'elle arrête.
Arrête.
T'as vachement envie qu'elle arrête, toi c'est dur.
Agneta.
Arrête, continue. Arrête.
Arrête.
Arrête, Agnata, s'il te plaît, arrête.
Anya. Moi j'ai la tête qui tourne.
Hein?
Arrête, vas-y, vas-y.
Vas-y.
Anya. Oh. Oh. Oh, mon cookie il est en train de grossir.
Je vais prendre.
Oh mais...
Oh.
Oh là là. Tous ceux...
You can big.
Presque. Papa il a fait un seul gros
No, il est.
Hein?
cookie.
Oui, mon but.
Ils sont plus gros que tout le monde.
Pouah.
Ils sont gros comme... Ils sont gros comme un...
Ah, ils se collent ensemble.
Ouais.
Ils sont amoureux les cookies ou bien?
Ah, ils sont étalés ceux-là, hein?
Ouais. On n'aurait dû pas trop appuyer. On n'aurait dû pas mettre trop de crème.
Mais c'est pas grave, Emma.
Quand même, on a bien fait de mettre des gros cookies parce que sinon il n'y aura pas assez de place pour les autres cookies. Allez, allez, couche-toi.
นั่นนั่น
Voilà, voilà.
นั่น
En plus, bien fait pour moi.
Ça cuit et puis ça sent bon, hein.
On est dit, 1, 2, 3, 1. Oh, on est obligé de prendre un couteau, il est coupé en deux.
Tu fais quoi? Allez plus vite! Attention quand même.
Oh les cookies. Je peux goûter un cookie?
ต้องให้มันเย็นก่อน อย่าเพิ่งไปจับมันลูก
C'est chaud, c'est chaud, Emma, touche pas, touche pas.
ระวังระวังถอยถอยถอย
Mais dehors.
อันนี้เป็นเมนูของน้องอัญญาดาค่ะ ไข่เจียวหมูสับหอม หอมแดงแล้วก็ อันนี้ของพ่อมัดเป็นลาบหมูเนาะ แม่ใส่ผงนัวลงไปแล้วก็ข้าวคั่วค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วใส่มะนาวเนาะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหอมลงไปเลยค่ะ หอมแดง ผักชีใบเลื่อย แม่จะยังไม่ใส่พริกผงเพราะว่าเดี๋ยวจะแยกออกมาให้พี่เอมม่าค่ะ ให้พี่เอมม่าค่ะจานนี้ ใส่พริกให้พ่อมัดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
Je mange pas les restes, toi. C'est dans l'eau.
Ça, c'est new, ça.
No new, but in the house. I say I want more big. I don't have big.
She sent to you. Tu me fais ça, non?
I have to turn. สวัสดีค่ะก่อนซีเดียว
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
วันนี้เรากินอันนี้ค่ะ พี่เราทำคุกกี้กับป๊าป๊าก็เราจะกินให้เดสเซ่ อันนี้จ้ะ
กินอันนี้จ้ะ
เรา
ไปไหน
มันดี
ไปปีโอเค อันนี้เป็นแกงหน่อไม้เนาะ ลาบหมูค่ะ อันนี้ไม่เผ็ด อันนี้เผ็ด แล้วก็ไข่เจียวของน้องอัญญาดา หมูสับกับหอมแดง เด็กๆชอบค่ะ
นี่เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด เอมม่าเคยกินแล้วไง มาม่าไม่เคยทำเผ็ดหรอก อันนี้เอมม่าชิมหรือยัง
Non, j'ai pas encore goûté.
อ่ะ เอาช้อนส้อม เอาจานมาใกล้ๆ น้ำซุปแบบซดได้
Tu m'as dit bien.
อร่อยมากเลย
Je mange.
น้ำซุป
Si je prends pas, je mange pas.
น้ำซุป
C'est moi.
โอ้หกหก กินข้าวด้วย กินข้าวตาม ใส่จาน ไม่เผ็ดหรอก ไม่เผ็ดเลย มาม่าไม่ได้ใส่พริกเลย
Quelqu'un pourrait me rapprocher ça, s'il vous plaît?
มาอาจารย์มาลูก เอาหมูด้วยอ่ะ
C'est bon ça, non?
Good.
C'est bon.
Si c'est pas bon, je mange pas moi.
Attends, moi,
Ah, c'est ça, c'est trop bon. I cannot eat this when have this. Ah, you know me, no?
C'est un peu bizarre.
ประมาณนี้ถ้ามีลาบหมูก็ไม่กินอย่างอื่นแล้วค่ะ
Papa, c'est un peu bizarre.
Moi j'adore ça, c'est un de mes plats préférés.
Bah moi, mon plat préféré, c'est ça et ça.
Monsieur qu'elle a dans le jardin.
Ah oui, c'est fini maintenant, il y a la neige.
เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหม ใช่
Deux.
<laughs> แกงหน่อไม้
Deux.
เอากินข้าวด้วยเขากินข้าวด้วยเนี่ยข้าวจิ้มอย่างเงี้ย
Ok.
เขาเอาข้าวจิ้มอย่างเงี้ยอย่างนั้นแหละ อร่อย ไม่เด้งไม่เด้งอยู่เฉยๆไม่เด้ง นั่งดีๆเดี๋ยวโดนเข้ามุมนะ นั่งดีๆเนี่ยจะเข้ามุมไหมเนี่ย
Hmm.
ชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหมคะ
In Thaïlande, ça va, the Covid, the thing like this, in nothing.
Maman?
Find about 18 people or
D'accord.
J'adore les bambous. En plus, je crois que les bambous, ils ont des vitamines.
Mhm.
Les bambous.
C'est sûr.
เดี๋ยวไม่ต้องจับมาเปื้อนแล้วเนี่ย
เอ็มมาทำคุกกี้กับอัญญาดาป๊าป๊า คือมาม่าทำซุปเปว่าอะไรซุปเปมาม่า
กับข้าว
กับข้าวให้กิน คือป๊าป๊าเอ็มมาก็อัญญาดาทำคุกกี้ คุกกี้
Hein?
ใหญ่มากอ้วนอ้วน เราจะกินคุกกี้ค่ะรอแม่แอร์
Money
มาชิ ว
enough money no have pocket
รอ แม่แอร์ก็อัญญาดาก็มาชิว
นี่
มาชิว เรารออัญญาดาแม่แอร์ก็มาชิว
Adam!
คือมาชิว
Que Adam!
ไม่ได้ชื่ออาดัม
คุกกี้ต่อค่ะของหวาน ตอนรอบที่แล้วทำอ่ะไม่อร่อยแม่ก็เลยไม่กิน เพราะมันก็เลยเปลี่ยนสูตรอันนี้อร่อย โอ้ อะไร
Moi, c'est parce que les enfants, ils ont fait avec.
โอ้ย
Hein?
โอ้ย อะไรเนี่ย เป็นอะไร ล้างมือกันไป
Ils sont excellents, hein?
โอ้ย อารมณ์รักแม่เหรอรักหมาเหรอ โอ้โห โอ้จุ๊บมามา โอ้โห
Oh, elle est jalouse. Hein?
No, she scared you jealous so she do the same.
Ah, c'est elle qui est jalouse parce qu'elle m'a elle fait ça.
เอาเลย อันเดียวไปกอดกันมา
Pas jalouse.
Ça, c'est les yeux jaloux, ça.
Non,
Voilà, comme ça, t'as pas besoin d'être jalouse.
กลัวพี่อิจฉาค่ะ
Bisous papa, bisous.
Tiens.
C'est bien.
อันยังไม่กินหรอมามากินนะ มามากินนะ
I think I put trop de salt. Ouais.
T'es fatigué, hein, Emma.
T'as un fou rire? Ça va? Je vais commencer.
Emma, arrête!
Ça va ou quoi? Voilà. Ouais.
Elle est pas Emma, arrête!
Voilà. C'est bon, là, c'est fini. C'est fini.
C'est fini, Emma. Arrête maintenant!
C'est de fou rire, c'est you can give.
Oui! Oui, and you know stop, c'est ça, so I can stop, but.